สวัสดีครับ ผมชื่อไตร ตอนนี้อายุยี่สิบต้นๆ เป็นคนต่างจังหวัดโดยกำเนิด เรื่องที่ผมกำลังจะเล่านี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นตอนผมอายุสิบแปดปี มันเป็นค่ำคืนหนึ่งในหน้าฝน คืนที่ผมไม่มีวันลืม คืนนั้นท้องฟ้ามืดสนิท ไร้แม้แต่แสงดาว ผมกับเพื่อนอีกสองคน ไอ้แมนกับไอ้บอย นั่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเก่าๆ ออกตระเวนเที่ยวเล่นตอนกลางคืน ตามประสาวัยรุ่นแถวบ้านนอก ไอ้แมนเป็นคนขับ ส่วนผมนั่งตรงกลาง ไอ้บอยนั่งท้ายสุด พร้อมวิทยุพกพาที่มันมักเปิดเพลงหมอลำดังลั่นทุกครั้งที่ขับรถเล่น เราไม่มีจุดหมายแน่ชัด แค่อยากหาที่นั่งเล่น ดื่มน้ำแดงคุยกันไปตามประสา ขี่ไปเรื่อยๆ จนลึกเข้าไปในเขตป่าของหมู่บ้าน แล้วมันก็เริ่ม เสียงแตรวงดังแว่วมาจากในป่าลึก เหมือนมีงานวัดที่ไหนสักแห่ง ทั้งเสียงฉิ่งเสียงฉาบ แว่วคลอเสียงโฆษกพูดบนเวที พร้อมเสียงหนังกลางแปลงที่คุ้นหูในยุคที่ยังมีคนนำหนังมาฉายกลางทุ่งนา ผมหันไปมองไอ้แมนกับไอ้บอยพร้อมกัน มันก็ได้ยินเหมือนกัน แถวนี้มีบ้านคนตรงไหนวะ ไอ้บอยถามงงๆ ไม่มีนี่หว่า มีแต่ป่า ไอ้แมนพูดพลางจอดรถ แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรมาก รถก็ดับเฉยๆ เหมือนมีใครมาดึงกุญแจออก ไอ้แมนลองสตาร์ทอยู่หลายรอบ แต่เครื่องไม่ติด เสียงหัวเราะของใครบางคนก็ดังแว่วมาตามลม มาอีกครั้ง จนเราขนลุก เฮ้ย เอางี้ กูกับไอ้บอยจะเดินไปดูหนังก่อน แล้วมึงกลับไปเอาเครื่องมือที่บ้าน ผมพูดแบบไม่คิดอะไร ยังนึกว่าอาจจะเป็นงานบวชหรืออะไรสักอย่าง ไอ้แมนพยักหน้า แล้วรีบเดินย้อนกลับไป ผมกับไอ้บอยก็เดินลัดเข้าไปในป่า เสียงหนังกลางแปลงยิ่งดังชัดขึ้นทุกย่างก้าว ตลอดทางมีกลิ่นสาบเน่าจางๆลอยมาในอากาศ กลิ่นเหมือนเนื้อเน่า เราเดินฝ่าหญ้าสูงและต้นไม้รกทึบอยู่พักหนึ่ง จนเจอลานโล่งกว้าง เหมือนมีคนถางป่าไว้ ตรงนั้นคือจอหนังกลางแปลงขนาดใหญ่ สูงหลายเมตร ตั้งตระหง่านอยู่กลางลาน มีผู้คนมากมาย นั่งเรียงกันบนเสื่อ บ้างก็นั่งบนเก้าอี้ไม้เก่าๆ จ้องจอหนังกันอย่างตั้งใจ ไม่มีเสียงพูด ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงเสียงหนังที่ฉายอยู่ กับเสียงลำโพงที่แหบแห้ง ดังคลอกันไปเรื่อยๆ ผมกับไอ้บอยยืนงงๆ อยู่ด้านหลังสักพัก ก่อนจะเดินไปนั่งที่ขอบสุดของลาน ทำไมมันเงียบจังวะ ไอ้บอยกระซิบเบาๆ ผมก็มองไปรอบๆ ไม่มีใครหันมามองพวกเราเลย แม้แต่คนเดียว พวกเขานั่งจ้องจอหนังนิ่งๆ เหมือนถูกสะกด ผ่านไปสักพักหนึ่ง ผมเริ่มรู้สึกหนาววูบทั้งที่ไม่มีลม ผมหันไปมองข้างๆ แล้วสายตาก็สะดุดที่หญิงชราคนหนึ่ง เธอใส่ชุดไทยม่อฮ่อม ผมยาวประบ่า ผิวขาวซีดเหมือนถูกแป้งโบกไว้ทั้งตัว แต่ที่น่าขนลุกคือ เธอไม่มีเงา ผมตกใจ รีบหันมามองคนอื่นทีละคน ก็พบว่าทุกคนในร้านนั้นไม่มีเงาเลย แม้แต่คนเดียว พวกเขานั่งตัวตรง ไม่กระพริบตา ไม่ขยับปาก ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ ผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก จังหวะนั้นเอง ภาพบนจอหนังก็ดับวูบ เสียงเครื่องฉายหยุดลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจตัวเอง ที่เริ่มหอบหายใจถี่ แล้วจอก็ขึ้นภาพใหม่ ภาพโลงศพไม้เก่าๆ พร้อมเสียงแหบพร่าในลำโพงว่า คืนนี้เราฉายหนังให้คนตายดู คนที่ยังมีลมหายใจ จะต้องอยู่กับเราตลอดไป ฮ่าฮ่าฮ่า จากนั้นทุกคนในร้านก็หันหน้า มามองผมกับไอ้บอยอย่างช้าๆ สีหน้าแต่ละคนซีดขาว ตาเบิกโพลง รอยยิ้มแสยะกว้างจนถึงหู เลือดไหลซึมจากมุมปาก ผมกับไอ้บอยแทบขยับไม่ได้ เหมือนมีแรงกดมหาศาลทับร่างไว้ มือซีดๆของพวกนั้น ยื่นมาทางเราอย่างช้าๆ ทันใดนั้น เสียงตะโกนของไอ้แมนก็ดังมาจากด้านหลัง ไอ้มึงอยู่ไหนวะ เสียงมันเหมือนสัญญาณชีวิต ผมสะดุ้งสุดตัว แขนขาที่เหมือนเป็นอัมพาต เริ่มขยับได้ ผมคว้าตัวไอ้บอย แล้ววิ่งพรวดฝ่าฝูงคน พวกนั้นออกมา ทั้งที่ไม่มีใครขยับ พวกเขาแค่หันมาจ้อง จ้องแบบอยากกลืนกินพวกผมทั้งตัว ผมหอบหายใจวิ่งสุดแรง ผ่านป่าทึบที่ตอนเข้ามาไม่รู้สึก ว่ายาวขนาดนี้ เสียงลำโพงหนังยังคงไล่ตามหลังเรามาไม่หยุด อย่าหนีเลย อยู่ดูหนังกับเราก่อนเซ ฮ่าฮ่าฮ่า เราเกือบสะดุดล้มหลายครั้ง เจอทั้งตอไม้ หนาม และลำธารเล็กๆ จนกระทั่ง วิ่งมาถึงชายป่า และเจอพระธุดงค์รูปหนึ่ง นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ หลวงพ่อช่วยด้วยครับ หลวงพ่อ ผมตะโกนลั่น ท่านลืมตาขึ้นช้าๆ แล้วพูดว่า ไปดูหนังมาใช่ไหมโยม <laughs> ร่างของท่านค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น ใบหน้ากลายเป็นสีขาวซีด ดวงตาเปลี่ยนเป็นดำสนิท กะโหลกโผล่พ้นผิวหนังบางๆขึ้นมา ผมแทบจะร้องไห้ด้วยความกลัว ขาแข้งอ่อนแรง ตัวชาหนักอึ้ง จู่ๆทุกอย่างก็ดับวูบลง ผมรู้สึกตัวอีกทีตอนถูกน้ำสาดเข้าหน้า เสียงเรียกของลุงกับป้าที่มาหาของป่า ดังอยู่ไกลๆ เพื่อนสองคนของผมนอนสลบอยู่ข้างๆ ทั้งตัวเปียกและเปื้อนโคลน ลุงเล่าให้ฟังว่า ตรงนั้นน่ะ เคยมีพระธุดงค์รูปหนึ่งมาปักกลด แล้วถูกงูเห่าฉกตาย ชาวบ้านมักเจอวิญญาณท่าน วนเวียนอยู่แถวนั้น หลายครั้ง ส่วนลานหนังน่ะเหรอ นานมาแล้ว เคยมีรถหนังเล่ตกเขา คนในคณะตายยกทีม หลังจากวันนั้น ผมกับเพื่อน ก็ไม่เคยกล้าออกเที่ยวตอนกลางคืน อีกเลย ไม่กล้าผ่านป่านั้น ไม่กล้าแม้แต่ได้ยินเสียงหนังกลางแปลงอีก เข็ดจริงๆ ไม่เอาอีกแล้ว